สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟก็เป็นบรรยากาศ ครับเราก็เดินมาถึงท้ายขบวน ขบวนอยู่ ไปโค้งครับ เข้าสถานี ทางเขา จะแม่ นกเขาครับ ติดตามกันยาวๆครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่ม กับในยามเช้าที่ราชบุรี พบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค แปดสิบ บุญโชค มานะศิริ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีการเดินทาง ขึ้นเหนือ กะจะไปลำปางกันในวันนี้ครับก็เลย มาลงที่ราชบุรีก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อไป ตอนนี้เวลา ตีห้า ยี่สิบเก้านาทีถือว่าตีห้าครึ่งไปแล้ว ก็เดี๋ยวรอน้องชายแป๊บนึง ก็เป็นบรรยากาศเงียบๆที่จังหวัดราชบุรีครับ เดี๋ยวเรามาส่องรถไฟกันที่นี่ ไม่แน่ใจครับว่ามีรถ อะไรเข้ามา ที่สถานีราชบุรี เป็นรถสินค้าหรือเปล่า อย่างนี้น่าจะเป็นอาต้ม เอาต้มครับ โอ้ อี อ่าอ่านไม่ทัน เป็นขบวนรถสินค้าครับ เยี่ยมเลยเช้าเช้า เยี่ยม ขณะนี้เวลาห้านาฬิกากับ ห้าสิบสองนาทีเรายังอยู่กันที่สถานีราชบุรี หกนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาที ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้น ในยามเช้าที่เย็นสบาย อีกสักครู่ ก็จะมีขบวนรถ ด่วน ที่แปดสี่ตามเวลาครับจะเข้าสถานีราชบุรี โอ้มีโดรนบินด้วยครับแม่ เป็นไงเล่า ทั้งโดรนถ่าย ทั้งคนถ่าย และนั่นก็น้องชายทีมงาน station คนบ้ารถไฟกับสถานีราชบุรี โอ้ ไงแล้ว โดรนก็ถ่ายรถไฟ แสงอาทิตย์กำลังจะ โผล่ขอบฟ้าในยามเช้า ตอนนี้ก็ ทีมงานถ่ายโดรน และทีมงาน station คนบ้ารถไฟ ก็กำลังจะ ถ่ายรถไฟครับตอนนี้ก็ ขบวนที่แปดสี่มาแล้วครับ นำขบวนโดย คิว เอส วาย ครับผม มาแล้วครับ คิว เอส วาย อ้าว คิว เอส วาย ครับโอ้ มองตัวเลขไม่เห็นต้องขออภัยด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสิบสี่ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ตามกำหนดเวลาขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีราชบุรีเวลาประมาณ หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ
เอาครับ ขบวนด่วนที่แปดสี่ นำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองสองสอง ออกจากสถานี ราชบุรีแล้วครับกับ ส่องรถไฟยามเช้าที่สถานีราชบุรี สวยงามกันเลยทีเดียวครับ น้องชายส่องใหญ่เลย นี่เป็นไงแล้ว ออกแล้วครับ ขบวนด่วนที่แปดสี่หลังจาก รอเวลาออกประมาณสามสิบนาทีมาเร็วเกินครับ สวยงาม ตู้เสบียง บชส ชั้นสาม เยี่ยมครับเดี๋ยวไปดูขบวนต่อไป ขบวนรถที่ออกจากสถานีราชบุรีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ที่สี่สี่ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี เจ็ดนาฬิกากับสามสิบเอ็ดนาที พอแล้วครับ สวยงาม เยี่ยมเดี๋ยวไปชมขบวนต่อไป อีกสักครู่จะมีขบวนรถ เร็ว ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เข้าสถานีราชบุรีครับ ตอนนี้ก็ชุ่มฉ่ำกันไปเลยครับในยามเช้าฝนตก มาแล้วครับ กับหัวอัสตัม เครื่องแคท สี่หนึ่งห้าสอง เยี่ยม
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ รับส่งผู้โดยสารจากสถานียะลาไปทางสถานีกรุงเทพวิวัฒน์ครับ สถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีบ้านโป่ง และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ไปครับ ขบวนนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ ออกแล้วครับ ในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที เยี่ยม แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ขบวนรถที่เข้ามา สถานีราชบุรีเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองครับกับ คิว เอส วาย เมาไงเลยเอาเองครับ ห้าสองสามหก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรี
เยี่ยมครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ห้าสองสามหก
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถ
คิวเอสวาย นำขบวน รถเร็วที่หนึ่ง
เร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง
เจ็ดสองครับ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพวิวัฒน์ครับ
ได้เวลาขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองออกจากสถานีราชบุรีนำขบวนโดย คิว เอส วาย ห้าสองสามหก
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
โอ้ว่างจริงครับ เยี่ยม
สับสนนะ
แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
วันนี้ใช้ คิว เอส วาย นะครับ ห้าสองสามสี่
กับขบวน รถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ ที่สามสอง เข้าสถานีราชบุรี ในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสวยงามทีเดียวครับ
หาคุณอยู่นะครับ
โอ้ดูดูการเบรกดูการเบรก พ่อค้าแม่ขายก็โอ้โห สุดยอดเลยครับมาขายก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวขายดีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่สามสิบสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพด้วยครับ สามสิบสองออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
ตอนนี้ก็ ขบวนโดยพิเศษทักษิณารักษ์ที่สามสองออกจากสถานี ราชบุรีแล้วนะครับ ก็ ขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวครับพ่อค้าแม่ขาย เช่น ก๋วยเตี๋ยวราชบุรี ขายดีครับ เตรียมพร้อมที่จะออกครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับส่องรถไฟ ที่สถานีราชบุรีในยามเช้า ต้องเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกครับ เพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงเวลา กับ ขบวนรถต่างๆสายใต้ จากกรุงเทพอภิวัตรไปสู่สุไหงโกลก ขบวนรถด่วนรถเร็ว ก็จะเปิดเวลา กลางเดือนธันวาครับก็จะเปลี่ยนเวลาใหม่ รถก็จะวิ่งกลางคืน อ่าก็จะไปถึงกรุงเทพอภิวัตรได้ก็เช้ามืด ขามาก็ จะไปถึง ทางใต้หาดใหญ่ได้หรือสุไหงโกลกได้ก็ตอนเช้าครับ เวลาก็จะเร็ว มากกว่าเดิมครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆกลางเดือนธันวานี้ครับมีการเปลี่ยนเวลาแน่นอนครับ ก็อาจจะส่องรถไฟกันยากขึ้น อ๋อครับนี่ก็จะเป็นอ่า เขาเรียกอะไรรถต๊อกอืมก็จะออกปฏิบัติหน้าที่ ไปตรวจทาง ของสถานีราชบุรี ส่วนทางด้านนู้นก็จะมีรถแมคโครครับตักดิน ใส่รถบรรทุกเพื่อจะเอาไปถมทาง ไปแล้วครับโอ้ ไปแล้วครับ มาเยี่ยม มาแล้วครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรี
นำขบวนโดย คิวเอส วาย ครับโอ้
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
มองตัวเลขเอาเองครับ กับขบวนด่วนพิเศษ
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบแปดและสี่สิบหก
ที่ สามแปด
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกและสถานีปรังเบตาสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
สามสิบแปดสี่สิบหกครับ สวยงามกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เก้านาฬิกากับสี่สิบเก้านาที จอดที่ราชบุรี หลังจาก ส่องรถไฟในยามเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะมีส่องรถไฟ กันยามบ่าย ก็อีกสักครู่ครับที่ ปากท่อหรือคูบัวครับจังหวัดราชบุรี หลังจากนั้น เราก็จะขึ้น ขบวนรถธรรมดาที่สองหกสอง เพื่อที่จะไปต่อ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสี่หนึ่ง รอบนี้เราจะไป อีสานเหนือก่อนครับ และอีสานใต้ เนื่องจากเกิดเหตุอุบัติเหตุ เราไปภาคเหนือไม่ได้เนื่องจากขบวนรถเต็มทุกคันครับ ก็เป็นเรื่องปกติ ช่วงไฮซีซั่นช่วงนี้เส้นทางสายเหนือ ขบวนรถไฟก็จะเต็มหมดทุกขบวนครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนเก้าขบวนหนึ่งสามขบวนห้าหนึ่ง เต็มหมดครับ สำหรับ ขบวนรถไฟสายเหนือในรอบค่ำนี่ก็เป็นข่าวคราว นำมาแจ้งให้มิตรสหายที่รักรถไฟได้ชมและได้ฟังกันครับ
รถที่สามสิบแปดและสี่สิบหกออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่ง และสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปครับ
เฮ้ยยังไงเล่า
ห้าสามหก หกสาม
หลังจาก จบคลิป ส่องรถไฟที่ราชบุรีแล้วฉันก็ต้องขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่องรถไฟในยามบ่าย ที่ ปากท่อหรือบ้านครูบัวกันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องฉันด้วยฝากทีมงาน station คนบ้ารถไฟไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิป มีคลิปทุกวันให้ชมขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมครับ เดินทางด้วยรถไฟสายใต้ ขนมจีบคำโตที่ราชบุรี สั่งออเดอร์ได้ตามช่องทางที่ฉันขึ้นไว้หน้าจอครับ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปในยามบ่ายส่องรถไฟยามบ่าย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ นี่ก็จะเป็นตัวเมืองราชบุรีนะครับโอ้ นานๆนะจะเข้ามาสักที ไปครับเดี๋ยวไปที่พักของเรา เดี๋ยวก็ช่วงเย็นก็ไปลุยกันต่อ